คลัสเตอร์ยาดองนะครับเสียชีวิตทั้งหมด หก ราย กลายเป็นผู้ป่วย สี่สิบสาม คน ผู้ต้องหาสำคัญยังคงเป็นพี่น้องเอสกับอาร์ตครับปรากฏว่าตำรวจกลับไปจับมาอีกรอบหนึ่งนะคือก่อนหน้านี้ได้รับการประกันตัวไปในข้อหาผลิตและจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ไปอยู่อยุธยา สุดท้ายเนี่ยพอมันเรื่องมันแดงว่าเป็นเมทานอลก็โดนข้อหาพยายามฆ่าร่วมกันฆ่าร่วมกันปลอมปนอาหารร่วมกันผลิตและจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตตำรวจก็ไปจับที่อยุธยา เมื่อเช้าเนี่ยเอากลับมาเอากลับมาสอบสวนที่นครบาล อาร์ตเนี่ยพูดกับนักข่าวอยากจะกราบขอโทษสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้อง กราบขอโทษสังคมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็กับผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับกับผู้สูญเสียและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้กับผมต้องขอโทษจากใจจริงครับขอโทษครับ
สรุปว่าเราได้เอาสารตัวอื่นนอกจากเอทานอลมาใส่ไหมคะ
เมทิลแอลกอฮอล์หรือเมทานอลเนี่ยเราเอามาจากไหนคะที่เราไม่ได้ไปซื้อที่สมุทรปราการเราซื้อที่ไหนคะพี่
เราผสมเหล้าเรารู้ไหมว่าเมทานอลกินไม่ได้อะค่ะ
เรารู้ไหมคะว่าเราไปซื้อมาจากที่อื่นมันเป็นเมทานอลอะค่ะหรือเราโดนหลอกซื้อคะ
ยังยืนยันไหมว่าซื้อแค่เอทานอลอะค่ะ
กราบขอโทษแต่ก็ไม่พูดเรื่องเมทานอลปรากฏก็ยังยืนยันกับตำรวจเหมือนเดิมว่าซื้อ
ก็ผม รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับ กับผู้สูญเสียและก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง
เอทานอลไม่ได้ซื้อเมทานอลแต่อย่างใด
สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้กับผมต้อง
พอมาช่วงเที่ยงพลตำรวจตรีเกียรติคุณสนธิเนน
ขอโทษจากใจจริงครับขอโทษครับ
สรุปว่าเราได้เอาสารตัวอื่นนอกจากเอทานอลมาใส่ไหมคะ
ผู้บังคับการนครบาลสามเข้ามาสอบปากคำ
เมทิลแอลกอฮอล์หรือเมทานอลเนี่ยเราเอามาจากไหนคะที่เราไม่ได้ไปซื้อที่สมุทรปราการเราซื้อ
อาร์ตเนี่ยยืนยันว่า ไม่ได้มีการทำอย่างที่บอกเลย ไม่ได้มีการไปผสมเหล้าอย่างนั้น ฟังเสียงอาร์ตอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ยันว่าเป็นเอเนาะ
เป็นเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ food grade ครับ
อืม
ซื้อมาจากบางเสาธง
ที่เดียวไม่มีเปลี่ยน
ใช่ครับ
ไม่ได้มีเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว
อ่ะแล้วเราติดตังเขาไว้นี่
เออ
ป้อนกับบอลหมื่นห้าที่เราติดเขาไว้เนี่ย
เรายังไง
ถามว่าติดไหมนี่คือยังไม่ได้จ่ายเขาแล้วก็ยังไม่ได้สั่งของเพิ่มเพื่อที่จะซื้อรถใหม่
อืม อืมอืมแล้วรถล่าสุดที่เราซื้อเนี่ยซื้อที่ไหนคะ
ครับ ซื้อที่บางเสาธงครับ
แปลว่าล็อตล่าสุดที่ส่งให้เจ๊ปูก็ยังใช้ของที่จากที่นี่
ใช่ครับ
อืม ล็อตล่าสุดที่เราใส่เพิ่มไหม หรือว่ายังไง
สูตรเดิมทุกอย่าง
มีใส่ปริมาณเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
แล้วสูตรนี่เราเอามาจากไหนอะพี่ เห็นว่าดู YouTube เหรอ
คงยืนยันว่าใช้สูตรเดิมใช้สูตรเดิมไม่มีเมทานอล พอมาช่วงบ่ายโมงครึ่งทีนี้แถลงข่าวอีกพลตำรวจตรีเกียรติคุณก็แถลงข่าวไล่เลียงไปมีเจ๊ปูมีเอสมีอาร์ตแต่ก็ยังยืนยันคือตำรวจเนี่ยก็บอกว่าเอสกับอาร์ตเนี่ยแหละฮะก็น่าจะรับเมทานอลมาช่วงหนึ่งระหว่างแถลงข่าวเอสกับอาร์ตผู้ต้องหาเนี่ยขอขอพูดด้วยนะฮะ
พี่ชายนะครับก็ ครับก็ผม กับพี่ชายนะครับก็อยากจะขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับผมกับพี่ชายก็รู้สึกสำนึกผิดเป็นอย่างยิ่งแล้วก็รู้สึกเสียใจ กับครอบครัวผู้เสียชีวิต แล้วก็ญาติของผู้สูญเสียครับ เสียใจเป็นอย่างมากครับ ก็ศึกษาจาก รุ่นพี่ที่เขาทำเป็นนะฮะแล้วก็ ศึกษาจากตำรา สุราพื้นบ้านต่างๆครับ ก็พอสมควรครับ จำไม่ได้ครับ
ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม แล้วก็ส่งไมค์คืนเลยไม่พูดอีกแล้ว ที่สุดพลตำรวจตรีนพสินพูลสวัสดิ์รองผบชนแถลงข่าวครับคุณผู้ชม
โทษสังคม กับสิ่งที่เกิดขึ้น
เปิดมาอีกสองชื่อ
กับผมกับพี่ชาย
สรุปก็คือ เอส กับอาร์ตสองพี่น้องเนี่ยไปซื้อผ่านพ่อค้าคนกลาง ชื่อป้อนกับบอลป้อนกับบอลเนี่ยก็เลยให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเขาติดเงินป้อนกับบอลอยู่เนี่ยสามหมื่นก็เลยไม่ได้สั่งของล็อตสองจึงเป็นที่มาทำให้ตำรวจเนี่ยได้รู้ว่าอ๋อล็อตสองก็เลยไปเอาเมทานอลมานั่นเองเป็นข้อสรุปในเบื้องต้นแต่ผู้ต้องหายังคงยืนยันเหมือนเดิม